สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้มาตอบคำถามจากทางบ้านกันนะครับผมก็ มีคนถามว่าพี่วันแสงมืดเนี่ยพี่วันอยากได้ตัวไหนมากที่สุดนะครับผมซึ่งอันนี้เป็นมุมมองของวันนะครับไม่ได้บอกว่ามันเก่งหรือไม่เก่งยังไงนะอันนี้คือเป็น monster แสงมืดที่ผมอยากได้มากๆนะครับผมอันนี้เรื่องจริงเรื่องจังเลยนะฮะตัวแรกนะผมจะแบ่งเป็นแต่ละตัวเลยเป็นแต่ละธาตุด้วย monster แสงมืดที่ผมอยากได้มากๆก็คือเทพสายฟ้าธาตุ ธาตุเอ่อธาตุแสงนะผมอันนี้ผมอยากได้มากคือมันเท่ทุกคนมันมันมันเท่และ skill มันดีนะฮะมันเท่แล้วมัน skill ดีมากๆนะผมทำไมผมถึงอยากได้ขนาดนั้นนะครับผมอ่ะคือตัวของเทพสายฟ้าเนี่ยเวลาที่น้องแปลงร่างเป็นร่างเทพเนี่ยมันจะเป็นการโจมตีติด critical เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะเน้นนะครับเทพสายฟ้าเนี่ยพอแปลงร่างเป็นเทพปั๊บเนี่ยธาตุแสงอ่ะมันจะเป็นการตีติด critical ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่ากับว่าเราไม่ต้องทำ cri rate เว้ยทุกคนเราไปหนักที่ damage ได้เลยนะผมอ่ะคือมัน มันเก่งมากอ่ะแปลงร่างเป็นเทพปั๊บมันตี cri ร้อยเลยครับผมอ่ะแปลงร่างเป็นเทพปั๊บมันตี cri ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับพอแปลงร่างที่เป็นเทพสิบปั๊บเนี่ยมันจะได้ในเรื่องของ skill ต่อทันทีนะครับผมอ่ะทีเนี้ยในขณะที่ตัวของน้องเองอ่ะเป็นเทพเนี่ย skill ที่สองของน้องเนี่ยทุกคนฟังนะคือโจมตีศัตรูทุกตัวครับมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะเป็นการหักดาบเนี่ยสอง turn แล้วถ้ากรณีที่ใช้ skill ที่สองเนี่ยในขณะที่เป็นร่างเทพเนี่ยจะเป็นการแจกในเรื่องของประทับตาได้ด้วยนะผมโอ้โหไอ้เหี้ยโคตรเท่นะครับผมอ่ะคือตีปั๊บเนี่ยหักดาบได้ไม่พอนะครับผมแล้วก็จะเป็นในเรื่องของการแจกประทับตาได้ด้วยนะผมสอง turn หักดาบสอง turn ก็เออหักหักดาบสอง turn ประทับตาสอง turn โคตรผิวนะฮะแล้วก็ต่อมาครับคือ passive skill passive skill เนี่ยเป็นอะไรที่โกงคือแบบโกงมากๆ โกงเลยอ่ะทุกคนทุกครั้งที่ตัวของน้องเนี่ยโจมตีศัตรูเนี่ยครับผมน้องจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่ทำให้เกิด case stun เป็นเวลาหนึ่ง turn นะฮะเน้นนะตีเปล่าๆเนี่ยติด stun ได้ด้วยโอ้โหเก่งไปไหนวะเนี่ยและที่สำคัญคือหากโจมตีศัตรูในขณะที่ตัวเองเนี่ยเป็นร่างเทพสายฟ้าเนี่ยจะเป็นการเกาะแตกศัตรูสอง turn ด้วย ทุกคนคิดสภาพดูดิ คือตีปกติเนี่ยน้อง stun ได้นะผมแปลงร่างเป็นร่างเทพเกาะแตกได้อีกโอ้โหและที่สำคัญครับผมคือในขณะที่ตัวเองอ่ะเป็นร่างเทพสายฟ้าแล้วไปตีน้องเนี่ยเกิด case stun นะเกิด case stun skill ไหนก็ตามตีปั๊บเกิด case stun เนี่ยน้องร่างเทพสายฟ้าเนี่ยจะอยู่นานขึ้นอีกหนึ่ง turn อ่ะปกติเวลาที่ตัวน้องเนี่ยแปลงแปลงร่างเป็นเทพสายฟ้าเนี่ยก็จะเหมือนคล้ายๆกับว่าร่างเทพเนี่ยอยู่แค่สาม turn จริงป่ะแต่ว่าพี่แกเนี่ยถ้าตีศัตรูติด stun เนี่ยไม่ว่าจะ skill ไหนก็ตามเนี่ยจะเป็นการ เพิ่ม turn order ของร่างเทพเนี่ยเป็นเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง turn ด้วยนะครับตีแบบนี้ป้างหน้าเห็นไหม skill หนึ่งของน้องเนี่ยทุกคนโจมตีศัตรูนะครับมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะเป็นการลดเกจศัตรูเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะตีปั๊บแล้วก็มีโอกาสลดเกจได้ด้วยนะครับผม skill หนึ่งนะฮะถ้าตัวน้องเนี่ยใช้ ร่างเทพสายฟ้าโจมตี skill หนึ่งเนี่ยน้องจะเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับผมเป็นการตีเบิ้ลน่ะเป็นการตีเบิ้ลนะผมโหโคตรโกงนะฮะโกงมากนะครับผม เนี่ยประมาณนี้ดูนะ ตีเป้าแรกแล้วเป็นการตีเบิ้ลเห็นปะไอ้เหี้ยโคตรโกง <laughs> โกงมากโกงมากแม่เนี่ยตีปึกปึกปึกอ่ะเดี๋ยวเราลองดูว่าถ้าไม่เป็นร่างเทพน้องจะตีแบบไหนบ้างอ่ะเดี๋ยวให้ดูดูตอนที่ไม่เป็นร่างเทพนะครับผมอ่ะมาดูกัน แบบไม่เป็นร่างเทพนะจ๊ะดูนะ skill หนึ่งตี แปะแบบเนี้ยเห็นไหมมันตีเป้าเดี่ยวมันตีแบบนี้ทุกคนตี แปะแล้วก็ลดเกรดได้นะครับผม skill สองก็ตีแบบนี้ แปะหักดาบได้เห็นปะแค่หักดาบเฉยๆครับมัน easy easy เลยนะผมอ่ะแล้วก็สามารถที่ทำ stun ได้จาก passive skill เนาะแต่ทีเนี้ยพอแปลงเป็นร่างเทพเนี่ยเหมือนมันเก่งขึ้นมาแบบทวีคูณอะ skill หนึ่งคือตีได้หลายฮิตมากทุกคนดิ skill หนึ่งตีแบบเหมือนตี monster หลายตัวเนาะแล้วก็ skill ที่สองเนี่ยคือตีแล้วก็แบบอ่าประทับตาได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวของเกราะแตกเนี่ยมันได้จากการที่เราแปลงร่างเป็นเทพสายฟ้านะผมคือตัวนี้เป็นตัวที่สารพัดประโยชน์ทุกคนจริงคือมันทำ rune แบบมันทำ rune ได้หลากหลายมากอะร่างเทพอะครับมันทำ rune ได้เยอะมากๆจริงอย่างแบบบางคนก็ใส่เป็น damage หนักๆแบบโทสะแล้วก็เป็นวิวบางคนก็ใส่เป็น extra turn อย่างเงี้ยให้มันออก turn บ่อยๆเงี้ยก็สามารถทำได้ตัวนี้จริงๆเก่งมากๆนะถามว่าถ้าเอาไปใช้งานส่วนมากผมเอาไปใช้งานตีคนแบบเอ่อพวก อาร์ ที เอ Guild War Six War เนี่ยจะเล่นเป็น moment แบบ ซี ซี damage นะก็คือมีแม่นยำติดไว้แล้วก็เป็นแซม damage ด้วยตัวนี้เป็นตัวที่ผมอยากได้มากๆ มากๆเลยนะอยากได้จริงคือถ้าได้มาจะ love love เกมขึ้นแบบ สามพันเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวนี้อยากได้จากใจโคตรอยากได้นะครับผมต่อมาตัวที่ผมอยากได้อีกตัวหนึ่งก็คือไฟบอกแสงครับทุกคนไฟบอกแสงเนี่ยคือแบบ มันเก่งอ่ะมันเก่งเลยอ่ะมันเก่งแบบ <laughs> ลูกรักนะฮะมันลูกรักผมเลยนะฮะ skill หนึ่งของน้องเนี่ยเป็นการตีนะครับแล้วก็แจก slow ได้แบบนี้ตีปั๊บปั๊บนะครับแล้วก็ slow monster ได้นะผมโคตรก็โอเคไม่แย่นะครับผม เออเมื่อไหร่จะแจก rebuff slow ติดเนี่ยอ่าตีปั๊บแล้วก็แจก rebuff slow ได้นั่นเองนะครับผมอ่ะ skill สองครับเป็นการโจมตีศัตรูทุกตัว สองถึงสาม ครั้งไอการโจมตีเนี่ยจะเป็นการแจกในเรื่องของ buff พิษด้วยนะทุกคนตีแบบนี้นี่นะตีแปะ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 นะครับผมอ่าแจก buff พิษได้ด้วยเก่งมากๆนะครับผมแล้วก็ skill ที่สามนี่คือไคลแม็กของน้องจะเป็นการโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับผมแล้วก็ถอนในเรื่องของ buff ฟ้าออกหนึ่งอันนะครับแล้วก็เพิ่ม cooldown เนี่ยสอง turn นะครับผมก็พูดง่ายคือแบบเหมือนกับรี skill monster อะประมาณนั้นนะครับผมนี่ ถอน buff ฟ้าได้แล้วก็เพิ่ม cooldown ได้ด้วยตัวนี้เก่งมากๆถ้าจะใช้งานจริงๆก็น่าจะเป็น moment ของการเล่น content การตีคน Guild War Six War Arena แล้วก็ อาร์ ที เอ ใส่เป็น rune ไวๆ speed แบบจ๋าๆนะครับผมแล้วก็แบบแม่นยำบึ้มๆนะฮะตัวนี้เป็นตัว ซี ซี ได้นะจ๊ะนะครับผมอ่ะอันนี้ธาตุแสงที่ผมอยากได้นะผมอ่ะแล้วก็ต่อมาธาตุแสงที่วันอยากได้ที่สุด นะครับผมอันนี้คืออยากได้จริงๆนะผมก็คือตัวของพู่กันแสงตัวนี้แม่งโอ้โหมันคือเทพเจ้าการศาสตร์ทุกคนมันคือ god การศาสตร์เว้ยพู่กันแสงเนี่ยมันมันเทพตรง skill สามเลยทุกคน skill สามคือโดเดมากครับผม skill สามเนี่ยจะเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะผมและก็ skill เนี้ย skill แบบเหมือนคล้ายๆกับว่า rune โต้กลับหรือ passive skill ติดตัวทั้งหมดจะไม่สามารถทำงานได้ทุกคน อารมณ์ประมาณว่าพวกที่มีตายกงตายเกิดเนี่ยมันปิด passive ไปเลยทุกคนมันเหมือนกับว่า skill ติดตัวไม่มีผลกับน้องอะ่ะ อย่างว่าแสงที่ว่าเพียวเพียวเพียวเอ่อผิวผิวอย่างเงี้ยว่าแสงเจอ skill สามของพู่กันธาตุสามเอ่อธาตุแสงไปเนี่ย skill สามพู่กันแสงวาแสงคือตุยได้เลยนะผมมัน damage มันแรงมาก คือมันปิด passive ไปเลยครับทุกคน passive ทุกสิ่งในโลกสากลโลกเนี่ยถูกปิดไปเลยครับผมแล้วก็ตีปั้งเข้าไปครับผม skill เนี้ย damage แรงมากนะบอกก่อนนะแรงมากๆนะผม skill ที่สองของพู่กันธาตุแสงเนี่ยก็เก่งเหมือนกันนะครับผมน้องจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นการผนึกอ่ะเป็นการแบบซ่อน monster อีกตัวหนึ่งอ่ะเข้าไปต่างมิติ <laughs> ไปต่างมิติ พอกดใช้ skill นี้เสร็จปั๊บเรียบร้อยเนี่ยน้องจะได้รับ turn ต่อทันทีอะไรประมาณนั้นนะครับผมอันนี้สรุปฟังแบบย่อๆนะแบบซ่อน monster ปั๊บเนี่ยแล้วก็ให้ monster ตัวเนี้ยไปเล่นต่างมิติดูนะผมเหมือนกับ monster ตัวเนี้ยจะไม่มีตัวตนในสนามเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็น pass ผมไม่แน่ใจว่า passive passive แบบพวก ดี เค โลมหรือ passive ที่มีเอฟเฟกในสนามเนี่ยยังยังใช้งานได้อยู่ไหมอันนี้ผมไม่ชัวร์นะฮะมันเหมือนกับเป็นการซ่อน monster ตัวนี้ออกจากสนามไปเลยนะครับผมแล้วก็เราก็สามารถเหมือนกับเล่นแบบ สี่ต่อสามอย่างเงี้ยสี่ต่อสาม สี่ต่อสองอะไรเงี้ยคือมันเหมือนกับว่าฝั่งศัตรูจะเสียเปรียบมากๆเงี้ยพู่กันแสงก็เลยเป็น monster อีกตัวหนึ่งที่ถ้าเล่น moment การศาสตร์เนี่ยจะ โอ พี มากๆเลยนะผมจะเก่งแบบมากๆนะผมตัวเนี้ยถ้าผมใส่ rune น้องเนี่ยจะเป็น rune damage แบบบ้าๆแบบ damage โทสะกิเลสแบบบ้าๆ damage แบบสองร้อยบวกบวกเอ่อ เอ ที เค สองพันบวกบวกเนี่ยเออแบบตีทีแบบให้โลกแม่งจำไปเลยว่ามันแรงแค่ไหน แล้ว base stat ของน้องคือดีด้วยนะ base stat ของน้องเนี่ย เอ ที เค คือเยอะนะครับเกือบเก้าร้อยครับผม speed สองเกือบ speed ดีด้วยหนึ่งร้อยสองคือเก่งมากนะผมเก่งมากแม่เอาเวกได้คีด้วยโอ้โหทำ rune โคตรง่ายนะครับผมแล้วก็ lead ธาตุแสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอาง่ายๆครับตัวนี้คือ monster ที่ศาสตร์แบบนรกจะกินหัวมันมากครับผมเป็นตัวที่โกงมากๆครับสายศาสตร์คือต้องตัวนี้เลยนะครับผมอีกตัวหนึ่งที่อยากได้มากๆก็คือตัวของเสือแสงตัวนี้เอามากันซีกวอลนะครับผมตัวนี้มันเรียกได้ว่ามีความนรกจะกินหัวมากๆเพราะมันตีแรงนะผมอ่ะเสือแสงเนี่ยมันจะมี skill ที่สามนะผมอ่ะ skill ที่สามของน้องนะครับผมก็คือทุกครั้งนะครับผมที่ตัวน้องเนี่ยโจมตีศัตรูนะครับผมความเร็วในการโจมตีของตัวน้องเองอ่ะจะเร็วขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับสูงสุดถึงห้าครั้งเอาง่ายคือมันเก็บ stat นะครับแต่ว่าเวลาที่น้องออกไปตีศัตรูปั๊บเนี่ยเหมือนกับ stat น้องก็จะถูกการ reset เออแบบถูกการรีนั่นเองนะครับผมอ่ะความเร็วในการโจมตีจะเพิ่มขึ้นจะจะถูก reset เมื่อเข้า turn ของตนก็คือแบบเข้า turn ปั๊บเนี่ย skill แบบ passive ที่มันเก็บมาเนี่ยก็จะถูกแบบหายไปแต่ว่ามันตีแรงมากๆนะผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะและที่สำคัญคือเวลาที่น้องตีเนี่ยน้องแจกในเรื่องของ rebuff slow ด้วยนะครับผมอ่าไม่ใช่ rebuff slow สิเป็นการเพิ่ม speed ให้ตัวของน้องเองตีแบบเนี้ยนะครับผมตีปั๊บนะครับผมได้ buff speed เพิ่มขึ้นด้วยไอการที่มี buff speed ในหัวของน้องเนี่ยมันทำให้ตัวน้องเนี่ยตีแรงมากๆนะครับผมและที่สำคัญคือทุกการโจมตีของน้องเนี่ยสามารถเกาะแตกศัตรูได้หนึ่ง turn ด้วยครับผมโคตรโกง <laughs> ตีเกาะแตกได้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือ น้องสามารถที่จะเอ่อเขาเรียกนะสร้างในเรื่องของ buff speed ให้ให้ตัวของน้องได้ด้วยนั่นเองครับ skill passive คือกดเก่งมากนะ เก็บ stat speed ได้นะครับผมตีแล้วก็สร้าง buff speed ให้ตัวเองได้ แล้วก็ตีแตกในเรื่องของเกราะแตกฝั่งศัตรูได้หนึ่ง turn โอ้โห เก่งมากๆนะผม skill ที่สองครับ เป็นการโจมตีพร้อมกันกับตัวเสือนะตีสองครั้งนะฮะ skill เนี้ยยิ่งเร็วก็ยิ่งแรงนะผมยิ่งเร็วก็ยิ่งแรงนั่นเองนะครับ แล้วก็จะเป็นการเปลี่ยนนะครับผมในเรื่องของเอฟเฟกฟ้าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยให้เป็นในเรื่องของ buff buff พิษก็คือมี buff ฟ้ากี่อัน น้องเปลี่ยน buff ฟ้าตรงนั้นนะให้เป็น buff พิษเลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือการโจมตีของน้องเนี่ยเหมือนจะแรงเพิ่มขึ้นด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อ rebuff แดงบนหัวศัตรูยิ่ง rebuff แดงเยอะก็ยิ่งตีแรงนะผมประมาณนี้ตีแปะแปะนะครับผมคือ skill เนี้ยอย่าลืมไปนะครับว่าตัวของน้องเนี่ยถ้าเล่นกับ passive นะมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่า passive ของน้องคืออะไรเกราะแตกได้แล้วก็สร้าง buff speed จริงปะ skill เนี้ยยิ่งเร็วก็ยิ่งแรงจริงไหมยิ่งเร็วก็ยิ่งแรง ยิ่งมี rebuff speed ก็ยิ่งแรงเข้าไปอีกนะครับผมแล้วก็เกราะแตกได้อีกอ่าถอน buff ได้ด้วยนะครับผมเปลี่ยน buff ฟ้าเป็น buff พิษมี buff แดงเบอะเยอะก็ยิ่งตีแรงโอ้โห skill มันจะเก่งไปไหนวะเนี่ยโหลโคตรเก่งนะฮะ skill หนึ่งครับเป็นการตีเป้าเดี่ยวนะครับแล้วก็มีโอกาสในการลดเกจเออไม่ใช่ลดเกจสิ slow ศัตรูเนี่ยสอง turn นะครับ skill เนี้ยยิ่งเร็วก็ยิ่งแรงนะผมอ่ะตีแบบนี้ปั๊บ แตก slow ได้ด้วยครับโหเก่งมากเสือแสงเป็น monster อีกตัวหนึ่งที่เล่น content Guild War Sig War ได้แบบ โอ พี สุดๆเออแล้วก็ตีคนได้แบบเก่งมากๆ พาฟาร์มก็ได้ด้วยนะ ตัวนี้แบบ burst damage ได้แรงนะผม ตัวนี้เอา awake มาได้ค่าความแม่นยำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โอ้โห ตรงสายสุดๆเลยนะครับผมแล้วก็base stat ดีด้วยเลือดเยอะ เอ ที เค เยอะ def เยอะ speed เยอะครับ ค่อนข้างเก่ง เรียกได้ว่าเข้าขั้น โอ พี เลยก็ได้ครับผมสำหรับตัวของเสือธาตุแสงนั่นเองนะครับผมอ่ะต่อมาอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากได้มากๆนะครับผมใน content แบบเอ่อพวกเอ่อธาตุแสงนะ จริงๆธาตุแสงก็อยากได้เยอะนะครับผมแต่ว่าที่อยากได้จริง ๆ เลยก็น่าจะเป็นแพนด้าแสง ตัวนี้เอามาเล่นใน content แบบพวกตีคนได้นะผม Guild War Sig War ได้แบบเก่ง <laughs> เก่งอีหอยเก่งเกิน <laughs> หรือจะเชื่ออ่าตัวของแพนด้าแสงไคลแม็กของน้องคือ skill ติดตัวนะครับผมก็คือเอฟเฟก skill เร่งเกจทั้งหมดนะครับผมจะถูกเหมือนคล้ายๆกับถูกลดถูก nerf ไป อารมณ์ประมาณว่าเร่งเกจไม่ขึ้นสมมติว่าเราเร่งเกจร้อยหน่วยมันลดไป ห้าสิบ หน่วยเท่ากับว่าเราเร่งเกจแค่ ห้าสิบ หน่วยเท่านั้นเองนะครับ monster ที่เป็นสายเร่งเกจเนี่ยจะไม่ชอบแพนด้าแสงเลย เพราะว่ามันคือเหมือนกับประมาณว่า มันมันจะเป็นยังไงเดีย มันมันเหมือนเร่งไม่สุดอ่ะเหมือนขี้เราเหมือนเราขี้ไม่สุดอ่ะทุกคนเข้าใจ feel moment นั้นปะเออคือเร่งเกจมันจะไม่สุดครับไอ้ monster ที่แบบมีการเร่งเกจอย่างพวกแบมอย่างเงี้ยนะครับหรือเป็นการดูดเกจอย่างพวกโอลิเวอร์อย่างเงี้ยการเติมเกจอย่างเงี้ยพวกเนี้ยจะไม่ชอบ monster แบบแพนด้าแสงมากๆนะเพราะว่ามันมันเหมือนแบบเร่งเกจไม่สุดนะฮะแล้วก็ทุกการเร่งเกจของน้องเนี่ยเร่งเกจของศัตรูแล้วก็พรรคพวกเราเนี่ยจะเป็นการเพิ่มเกจให้ตัวของแพนด้าด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับประมาณนั้นละกันเนาะคือประมาณว่าเร่งเกจมาปั๊บแพนด้าได้เกจด้วยนะผมประมาณนั้นละกันนะจ๊ะอืม skill สองแพนด้านี่ดีด้วยนะผมเป็นการโจมตีศัตรูสามครั้งครับการโจมตีเนี้ยจะแรงตามค่า เอช พี สูงสุดของตัวเองนะผมอ่ะแล้วก็การโจมตีครั้งแรกเนี่ยจะเป็นการถอนในเรื่องของ buff ฟ้า ออก สอง อย่างนะครับผมแล้วก็การโจมตีครั้งที่สองเนี่ยจะเป็นการลดเกจเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็การโจมตีครั้งที่สามจะเป็นการทำให้เกิด crit stun เป็นเวลาหนึ่ง turn นะฮะครั้งแรกนะครับผมถอน buff ฟ้าครั้งที่สองลดเกจแล้วก็ครั้งที่สาม stun ได้นั่นเองนะครับ skill หนึ่งของแพนด้าครับตีแรงนะครับผมตามค่า def นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือตีแล้วก็เกราะแตกได้ด้วยนะครับผมอ่าตัวนี้เอามาเล่นในคอนเทนต์ซิกวอลกิวอลได้ดีมากๆนะครับผมถ้าผมใส่ rune ผมใส่เป็น rune Extra Turn Counter นะผม Extra Turn Counter Extra Turn Destroy นะครับแล้วก็ Extra Turn เขาเอ่อ Nemesis เออไม่ใช่ Nemesis ดิ Extra Turn เอ่อ View ประมาณเนี้ยส่วนมากจะเล่นในคอนเทนต์การตีคนกิวอลซิกวอลอารีนาแล้วก็ RTA เก่งมากๆเก่งมากๆนะครับผม Awake ได้เหมือนได้ skill เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะผมอ่ะ skill ที่แบบเก่งขึ้นนะแล้วก็ธาตุแสงอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากได้มากอ่าอันนี้จะเป็น ธาตุแสงสุดตัวสุดท้ายแล้วที่ผมอยากได้ที่สุดนะครับก็คือเคียวแสง <laughs> อันนี้ผมรักเขานะฮะเคียวแสงเนี่ยผมแบบเป็นตัวที่ผมชอบมากนะผมจากใจเลยนะผมอ่ะอย่าง skill สามของน้องเนี่ยเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะผมตัวละสามครั้งครับการโจมตีเนี่ยจะเกราะแตกได้นะผมเกราะแตกได้สร้างในเรื่องของ buff พิษได้ buff พิษเนี่ยสอง turn ด้วยนะและที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับผมน้องจะเป็นการเพิ่มเกจให้ตัวของน้องเองอ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ buff พิษบนหัวศัตรูยิ่งมี buff พิษเท่าไหร่เกจเราก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้นนะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันเกราะแตกแล้วก็สามารถสร้าง buff พิษได้นะ skill สองครับผมเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยครับสามครั้งครับการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยจะเป็นการเหมือนคล้ายๆกับว่าเอ่อสร้าง buff พิษได้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าศัตรูมี buff พิษบนหัว damage จะแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง buff พิษนะครับผมแบบนี้ตีแบบนี้ปาบปาบปาบสร้าง buff พิษได้แล้วก็ damage แรงด้วยนะจ๊ะนะครับ skill ที่หนึ่งของเคียวนะผมเป็นการตีแล้วก็สร้าง buff พิษได้นะฮะตัวนี้จริงๆอ่ะผมถ้าผมเล่นอ่ะผมจะเล่นเป็น phase stun damage จ๋าๆแบบ crit rate ที่ damage แบบบึ้มบึ้มแม่นยำเยอะๆ speed เร็วๆฟาดทีแบบให้แบบหัวขาดกันเลยทีเดียวเชียวอืม เป็นอีกตัวหนึ่งที่อยากได้มากในในในแสงถ้าแสงนะผมถ้าแสงก็ถ้าอยากได้จริงๆก็เคียวแสงอ่ะเคียวแสงโนหนึ่งอ่ะหนึ่งตัวนะครับผมเคียวแสงอยากได้มากสองคือแพนด้าแสงอันนี้อยากได้จริงนะครับผมอ่ะสองตัวที่สามก็คือบีดไรเดอร์ครับแสงอันนี้อยากได้มากนะผมอ่ะแล้วก็ตัวที่สี่ครับผมก็คือผู้กันแสงอันนี้คือก็อยากได้จริงนะฮะแล้วก็ตัวที่ห้านะครับผมก็คือเวรูดิก้าแสงนะฮะแล้วก็ตัวที่หกนะครับก็คือตัวของเอ่อเทพสายฟ้านะครับผมอันนี้คือตัวที่หกนะครับในแสงถ้าแสงเนี่ยผมอยากได้ทั้งหมดหกตัวที่เหลือก็อยากได้นะแต่ว่าถ้าอยากได้เยอะที่สุดเนี่ยจะมีทั้งหมดหกตัวคือถ้าได้มาจะกรีดการ์ดมากๆนะครับผมอ่ะต่อมานะผมก็คือธาตุมืดกันบ้างจริงๆต้องบอกก่อนว่าธาตุมืดส่วนตัวเองก็ไม่ได้ว้าวซ่าสักเท่าไหร่ก็คือไม่ค่อยอยากจะแบบได้อะไรมากมายอ่ะธาตุมืดเนี่ยผมอยากได้แค่ไม่กี่ตัวจริงๆนะเออจริงๆทุกคนธาตุมืดผมอยากได้น้อยมากก็ตัวแรกที่อยากได้เลยก็คือ พี่แม็กมืดนะครับผมพี่เหลี่ยมพี่เหลี่ยมมืดที่เราเรียกกันก็คือจอมมารมืดนะฮะจอมมารมืดทำไมผมถึงอยากได้น้องขนาดนั้นนะครับ ด้วยความที่น้องเนี่ย skill ค่อนข้างเก่งนะผม skill ที่หนึ่งอ่ะตีแล้วก็ห้าม heal ได้ด้วยนะผมตีแล้วก็ห้าม heal ได้นะจ๊ะแบบเนี้ยตีแปะแล้วก็ห้าม heal ได้ skill ที่สองครับเป็นการโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับผมสองครั้งครับการโจมตีครั้งแรกเนี่ยจะเป็นการแจกในเรื่องของ buff ปีกแดงนะแล้วก็การโจมตีครั้งที่สองเนี่ยจะเป็นการแจกในเรื่องของ buff ฉลับนะครับผมแบบนี้ตีปั๊บแจกปีกแดงได้แล้วก็แจก buff ฉลับได้นะผม skill ที่สามนี่คือไคลแม็กของน้องเลยคือจะเป็นการโจมตีศัตรูทุกตัวเนี่ยสี่ครั้งครับซึ่งการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยเออการโจมตีครั้งแรกเนี่ยจะเป็นการเกาะแตกศัตรูเนี่ยสอง turn ครั้งที่สองเนี่ยหักดาบนะครับสอง turn ครั้งที่สามเนี่ยจะเป็นการแจก buff พิษเนี่ยสอง turn แล้วก็การโจมตีครั้งสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการแจกเกจเออดูดเกจนะครับผมของศัตรูด้วยนะผมอ่ะเกาะแตกได้ อ่าหักดาบได้นะครับผมแตกพิษได้แล้วก็ดูดเกจได้ด้วยนั่นเองครับเก่งมากแม็กมืดเนี่ยคือแบบเก่งจริงๆนะผมก็ lead speed ด้วยนะครับผม lead speed all around ยี่สิบสี่ด้วยครับเก่งมากๆนะครับผมแล้วก็ stat โคตรดี speed ต้นหนึ่งร้อยสองแล้วก็ เอ ที เค เก้าร้อยยี่สิบสองโอ้โหโคตรพิ้วตัวนี้จริงๆก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ damage ค่อนข้างแรงมากๆนะถ้าผมใส่ rune ผมน่าจะใส่เป็นแบบมีสองแบบที่ผมจะใส่คือหนึ่งเป็น phase stun ก็คือเล่น stun เลยอ่ะใส่เป็นแบบ rune stun กับ rune will นะครับเอามาตีคนเอามานวดคนนะครับแบบที่สองคือโทสะแล้วก็วิวส่วนมากตัวนี้จะเก่งใน content ตีคนเนาะก็จะต้องยืนพื้นที่วิวตัวนี้บอกเลยว่ากรีดการ์ดมากตีทีละหน้าแบบหน้าชาหน้าสั่นนะผมอ่ะประมาณนั้นละกันเลยตัวนี้เก่งมากๆนะผมอ่ะประมาณนี้ละกันนะจ๊ะสำหรับตัวของธาตุมืดนะผมต่อมาธาตุมืดที่ผมอยากได้อีกอย่างนั้นเหรอ ไม่รู้เหมือนกันว่าอยากได้ตัวไหนต่อนะธาตุมืดนะถ้าอยากได้อีกจริงๆก็น่าจะเป็นตินมืดนะตินมืดเนี่ยผมอยากได้นะครับเพราะว่าตัวนี้เอามาสาด debuff แดงได้ค่อนข้างดีมากๆตัวนี้เก่ง content การตีคนนะครับซึ่ง stat น้องแอบกึ่มไปหน่อยนะ speed ช้านะครับผม เอ ที เค ช้าด้วยเออ เอ ที เค น้อยด้วยแต่ว่าเลือดกับ def เนี่ยถือว่าสูงมากแล้วก็ตัวของน้องตินธาตุมืดเนี่ยเก่งตรงที่ว่าอ่ะเดี๋ยวให้ดูว่า skill มันเก่งยังไง passive skill ของน้องครับผมอ่ะโอกาสในการเปิดใช้งาน skill ของตนจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะและศัตรูจะไม่สามารถต่อต้านเอฟเฟกต์เอ่อเหมือนคล้ายๆไม่สามารถต่อต้าน debuff แดงได้นะครับผมอ่าประมาณนะครับเมื่อโจมตีศัตรูจะมีเมื่อโจมตีศัตรูที่มีเอฟเฟกต์ลดพลังอยู่มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่ทำให้เป้าหมายติดเคสใบเวลาหนึ่ง turn อารมณ์ประมาณว่าเอ่อไม่สามารถต้านทาน debuff แดงของน้องได้เอาง่ายๆคือศัตรูไม่สามารถที่จะมาต้านทาน debuff แดงน้องได้นะครับผม buff แดงน้องคือแตกชัวร์มากนะครับแล้วก็ถ้ามี buff แดงอยู่บนหัวปั๊บเนี่ยจะเป็นการแจกในเรื่องของการใบ้เป็นเวลาหนึ่ง turn ได้ด้วยนะครับผมนี่คือความพิเศษของน้องนะฮะก็ buff แดงคือต้านทานไม่ได้ต่อให้คุณจะทำ res มามากมายแค่ไหนก็ตามนะผมแล้วก็สามารถใบ้ศัตรูได้ด้วยนะครับถ้าศัตรูมี buff แดงบนหัวนะฮะ skill ที่สองของน้องครับเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดสามครั้งด้วยกัน การโจมตีครั้งแรกเนี่ยจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับเป็นการเกาะแตกนะครับผมครั้งที่สองจะเป็นการแจก debuff ฉลับนะครับแล้วก็ครั้งที่สามเนี่ยจะเป็นการห้ามฮิวนะฮะเกาะแตกได้นะครับผมห้ามฮิวได้นะครับผมแล้วก็เป็นการแจก debuff ฉลับด้วยเกาะแตกห้าม heal debuff ฉลับโอ้เป็น buff ที่แบบนรกมากแล้วก็แถมใบจาก passive ไปด้วยหนึ่ง turn นะครับผมโหพิ้วพิ้วกันไป skill ที่หนึ่งครับเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับแล้วก็เป็นการหักดาบได้ด้วยนะครับผมอ่าโจมตีแล้วก็หักดาบได้นะผมหักดาบเสร็จปั๊บใบต่อด้วยนะผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่งมากๆนะฮะถ้าผมเล่นตัวน้องเนี่ยผมจะใส่เป็น stun แล้วก็เป็นวิวนะฮะตัวนี้แบบโดเดโดเด awake มาได้ค่าความต้านทานยี่สิบห้าจริงๆถ้าเป็นแม่นยำจะดีกว่านะครับผมแต่ต้านทานก็ไม่ได้แย่นะครับผมแต่พี่แม็กเรา awake มาได้อะไร awake มาได้ crit rate โอ้โหมึงเก่งเกินไปวะเนี่ย <laughs> โคตรโกงอีหอยแม็กมืดโคตรเพี้ยว แล้วก็ต่อมานะครับผมสำหรับตัวอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากได้มากๆก็คือครูธาตุ มืดนะครับตัวนี้เอามาเล่น Sig War โดยตรงเลยใส่เป็น rune Extra Turn แล้วก็ Destroy ตัวนี้ผมแบบ ผิวเลยคือแบบ Extra Turn Destroy เท่านั้นนะฮะคือแบบอยากได้อยากได้จริง Extra Turn Destroy Extra Turn Nemesis นะครับผมคือตัวนี้มันเก่ง Lead Speed ในคอนเทนต์กิลอ่ะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ทุกคนโคตรเวอร์แล้วก็ตัวของอ่าน้องเนี่ย awake มาได้ความเร็วในได้ได้แบบ awake มาเนี่ยได้ lead ผู้นำ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะฮะอืมคือไคลแม็กของน้องเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกทุกคนครูธาตุมืดเนี่ยเก่งในคอนเทนต์ซิกมากนะ skill ติดตัวของน้องคือเมื่อคุณโจมตีใน turn ของคุณเองเนี่ยจะเป็นการสุ่ม monster เนี่ยพรรคพวกเนี่ยหนึ่งตัวออกไปตีด้วยก็คือแบบเวลาที่เราไปตีเนี่ยก็จะมี monster อีกตัวหนึ่งไปตีด้วยซึ่งเราอาจจะเลือกใครก็ได้มันมันไม่ได้ fix เนาะมันเป็นการสุ่มนะครับ skill ที่สองครับเป็นการโจมตีศัตรูนะครับแล้วก็ถอนในเรื่องของเอฟเฟกต์ลดพลังของเป้าหมายทั้งหมดออกเลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นการเหมือนคล้ายๆกับว่าเอ่อ อืม อ๋อถอนเสร็จจะได้เกจโจมตีเพิ่มขึ้นด้วยแบบตีปั๊บปั๊บอย่างเงี้ยพอถอนเกจปั๊บเนี่ยเหมือนคล้ายๆกับว่าจะได้เกจเพิ่มขึ้นด้วยเนี่ยเขาบอกว่าถ้าถอนเอฟเฟกต์เพิ่มพลังได้สองอย่างขึ้นไปจะเป็นการอ่าเหมือนคล้ายๆกับว่าจะเป็นการเพิ่มเกจให้กับพรรคพวกนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่แย่นะ โจมตีศัตรูแล้วก็ถอนเอฟเฟกต์ลดพลังเออถอนเอฟเฟกต์ เอ่อเพิ่มพลังก็คือถอน buff ฟ้าทั้งหมดออกนะครับแล้วก็เอ่อเหมือนคล้ายๆกับว่าถอนสอง buff ขึ้นไปนะครับผมน้องก็จะได้ในเรื่องของแบบเกจเพิ่มขึ้นด้วยถอน buff ฟ้าทั้งหมดได้แล้วก็เพิ่มเกจได้ด้วยประมาณนั้นนะครับ skill ที่หนึ่งครับเป็นการโจมตีสองครั้งครับ skill นี้มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะเป็นการแจก debuff ฉลับสอง turn นะฮะตีถอน buff ได้แล้วตีถอน buff ได้นะครับแล้วก็แจก debuff ฉลับด้วยเพิ่มเกจได้ด้วยเก่งมากๆนะครับผมตัวนี้ครูโรมผมจะเอามาเล่นในคอนเทนต์ซิกวอลแล้วก็กิววอล <laughs> ลูกรักลูกรักตัวใหม่อืมถ้าได้มาก็ลูกรักตัวใหม่อ่ะเออแล้วก็ตัวสุดท้ายแล้วอันนี้คือตัวสุดท้ายที่ผมอยากได้แล้วนะครับก็คือดีเคมืดนะครับผมดีเคมืดเนี่ยผมอยากได้มากนะครับผมตัวน้อง awake ได้ awake ปั๊บเนี่ยได้ crit rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะดีเคมืดผมอยากได้ตรงที่ว่า skill ติดตัวมันเก่งครับทุกคนเมื่อ คุณถูกโจมตีจะเป็นการสะท้อน damage นะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปยังศัตรูที่ทำ damage ด้วย เอาง่ายคือสะท้อน damage ได้นะผม นอกจากนี้นะครับผมถ้าในกรณีพรรคพวกของเราเนี่ยถูกโจมตีติด critical เนี่ยน้องจะเป็นการเพิ่มเกจ สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับทั้งตี โอ้โหโคตรผิวอีหอย คือตีปั๊บเนี่ยฝั่งศัตรูตีคีเรามาปั๊บเนี่ยเกจของเพื่อนเราเด้งขึ้นเลยนะครับผมสิบอ่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะแล้วก็ skill ที่สองของน้องนะครับผม เหมือนดีเคลมก็คือยิ่งเลือดน้อยก็ยิ่งตีแรงนะครับผมแล้วก็ถ้าเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบ ignore def นั่นเองนะครับผม skill ที่หนึ่งครับเป็นการตีแล้วก็แบบเหมือนคล้ายๆกับว่าแจก buff พิษได้ด้วยนะครับผมเก่งนะ ดี เค มืดเนี่ยเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่เอามาแก้ทางแบบพวก ซี ซี ได้ค่อนข้างอยู่หมัดมากเนี้ยตีปั๊บนะครับแจก buff พิษได้ตี skill เนี่ยแรงตามเลือดที่น้อยลงด้วยนั่นเองนะครับผมอ่ะธาตุมืดทั้งหมดที่ผมอยากได้ก็มีแค่นี้แหละเพื่อนๆไม่เยอะเลยนะผมก็ ดี เค มืดตัวแรกนะครับผมอ่ะ ดี เค มืดตัวที่หนึ่งนะฮะแล้วก็ครูมืดตัวที่สองนะฮะแล้วก็ตัวที่สามก็คือจินธาตุมืดนะฮะแล้วก็ตัวที่สี่ก็คือตัวของ อยู่ใส่ล่ะ ตัวที่สี่ฮัลโหลอยู่ใส่ my friend ตัวที่สี่แม็กมืดนะครับผมอ่ะธาตุมืดหลักๆๆผมจะได้อยากได้แค่สี่ตัวไม่ไม่อยากได้เยอะนะครับผมถ้าแสงเนี่ยหกตัวนะครับผมแล้วก็ธาตุมืดเนี่ยอีกสี่ตัวรวมกันเป็นสิบตัวนะครับผมอ่ะฮะนี่เป็น monster ทั้งหมดนะครับแสงมืดห้าดาวที่ wankung อยากจะได้นะจ๊ะ <laughs> เออเอออยากได้จริงอยากได้จริงมาเกิดเธอฮัลโหล my friend อยากได้จริงอยากได้จริงมาเกิดทีเธอขอร้องแร่นะจ๊ะนุ่มๆ